สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มาบ้านมาดาม
มาอีกแล้ว
นะครับ <laughs> มาโค้งสุดท้าย งวดที่แล้วมาดามงูเข้าบ้าน นะครับ บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสาม นะครับ ตัดตัดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ มาออกหกหนึ่งท่านผู้ชม ซาซา ซาซาซาร่า นะครับซาซาซาร่า นะครับผมซาซาซาร่า นะครับ หน้าโหดในโหมดน่ารัก มามามา มาพี่มาพี่ อย่าไปตลอดรถไรโทเวซาซา
ฝากไว้จักล้อก็ได้ดอก
มาเร็วมาเร็วช้าๆเร็ว
นั่นเพิ่นไปดมล้อรถพี่น้องเพิ่นได้กิน เอานะครับ <laughs> มามามา นี่นะ ลูกสาวลูกสาวมาดามเพิ่น ไปไป เดินหน้าเดินหน้าไปไปพาไปน้ำหนาพาเข้าบ้านให้เลยเว้ย ไป ไปไป ไป
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ่ะไปไป
สวนสวน
อืม คุณมาดามมีผลท่านผู้ชม
เอาก็หดซะด้วย
นะครับ
เอาว่ามีเวียกเนาะ
อืม
อันกวาดใบไม้แล้วกับหดไปจังซั่นล่ะว่ามีเวียก
นะครับแต่มาร้อยเพิ่นมีต้นไม้อีกบ่น้อนี่เนาะ
เป้าเถามามีหยังมาลักแต่ต้นไม้ได้เดียวเนี่ย
มาลักแต่ต้นไม้มาดาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมาดาม เอาพุ่นนะนะครับเพิ่นบ่มีเวียกเพิ่นก็โฮดแดด
ว่ามีเวียก
กะค่ำแล้วครับท่านผู้ชมครับ เย็นแล้วบ่ายสามบ่ายสี่แล้ว
ถ้ากันไปไล่วัดบ่มื้อนี้
ไปหลายครับผมไปโค้งสุดท้ายสรุป
จ้ะ โค้งสุดท้าย
ไปไปพานำเข้าบ้าน
เดี๋ยวเด้อไป
ไปไปนำเข้าบ้านนะครับผม
ไปเลยไปเลยช้าๆต้อนรับเลย
อืม นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อน
สวนยำ สวนยำมาดาม
สวนหย่อมมาดามโอ้ต้นนี้ก็งามมาดามเนาะ
สวนยอม ฮะ
ต้นนี้ต้น
โอ้มันออกมันกัดสีตัวเบ้าเถา
อืม ฝันดีบ่งวดเนี่ย
เอาฝันเห็นเบ้าเถานั่นแหละ
ครับ
ฝันเกี่ยวเบ้าเถานั่นแหละว่าแม่นเรียกเบ้าเถาเขาหรอวะ
อืม
อืม
นั่น
นั่น
อืม
เอาคือโทรไป
ฝันว่าอั่น เขามาตามรถเบ้าเถานั่นมุนเบ่เลยสี่ประตูนั่น
อืม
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 สิบ่อนเลขรถเบ้าเถาบ่หรือว่าเลขเบ้าเถาบ่
บ่
ค่ะ
อืมแต่ว่าหาศูนย์อีกเลยเถอะเว้ย
นั่นละ
นะครับ
หาหาหาศูนย์แผงสั่นตัวเอาไปปิดน้ำกัน
<laughs> อ่า อืม
ปิดน้ำกันแป๊บนึง
เขาจะว่าบักมีพันธุ์นี่มีอยู่เด้มาดาม
ฮะ
บักมีพันธุ์นี่เขาจะว่ามีพันธุ์มันอยู่เด้
โอ้ยเฮียนหนูก็เป็น
บ่
เออพันธุ์พันธุ์
มันฮ้อน
เอาบ่มันเป็นหยังก็
มันเป็น
มันฮ้อน
มันเป็นพันธุ์มัน
นั่น
บ่
ขนุน
ก้นมันนั่น
เด้
ขนุนท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ครับ
นี่
เดี๋ยวปิดน้ำกัน
มันเป็นพันธุ์มันนี่ล่ะ
อยู่เฮียนก็มี
พี่
เอาคือว่าฝันฝันหยังอีกคือว่าฝันไว้จังใดอีกฝันใดไว้จังใดอีก
แม่น คือว่าฝันว่างูหยัง
ฝันเห็นงูงูเหลือมตัวบัก้ไงเลยเมื่อคืนนี่
โอ
โอ้เบิ่งแปลความฝันแล้วบ่เอาจังมาฟัง
ค่ะ
เอาเดี๋ยวไปปิดน้ำกัน
น้ำกัน อ่ะให้มาดามมันปิดน้ำกันซาซ่ามา มามา มามาไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
มันเฒ่าแล้วเนาะ
เออ
แต่มันมันหนุ่มจักหน่อยสิไข่อยู่
อืมไปไปนะครับผม
จะได้ลูกอยู่นี่
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านมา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  มาเร็วมาเร็วอืมมาเร็ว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 
บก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 
มาเร็วมาเร็ว
โบยนะโบยนะ
อืม อ่าสวัสดีครับมาดาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีก
อ่านะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครั้งค่ะ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม ไอ้ฝันมากเลยว่าที่ว่าฝันเห็นงู
โอ้ย เอาเอาเรื่องรถบ่าวเฒ่าก่อน
อืม
ฝันเห็นบ่าวเฒ่าน่ะ ขี่รถไปยังดอกรถเขาเลยมาต่ำมาสั่นบุ้มไปเบิดอันซี่ประตูนั่น
ครับ อืม อืม
อืม
บัดนี้บ่าวเฒ่าก็เจ็บเด้เลือดเต็มหน้าว่าสั่น
อืม
ข่อยก็ไปอุ้มเจ้ามาอั่น
อืม
อิหยังก่อนมาเถียงหน้ามาเซ็ดเลือดเซ็ดหยังออกให้ว่าสั่น
อืม
บัดนี้บอกแม่หมูอยู่เป็นอันหมู่บ่าวเฒ่าเอาแม่หมูคือบ่อยู่เป็นหมู่บ่าวเฒ่าอั่น
อืม
รถวีวอวีวอมาหาบ่าวเฒ่าล่ะอยู่ทุ่งนา
จะว่าเขาซะบ่เมื่อวานนี่กสตาร์ทบ่ติดเด้
น่ะ
ได้พ่วงแบตตะเซาไปเปลี่ยนแบตตะเซาเมื่อวานเนี่ยเข็นออกมาจากในบ้าน
ว่า น่ะ ว่า
อืมสตาร์ทบ่ติด
น่ะ คันบ่รถบ่าวเฒ่ากะ
อืม
สิบ่เลขบ่าวเฒ่าเขาล่ะบ่วะเนาะ
อืมนะครับ
มีแต่ผู้ฝันเกี่ยวบ่าวเฒ่าเด้
อืม
อืมเนาะ
พี่มาดาม แม่นค่ะ
เลข
หนูก็ฝันว่าอั่น
อืม
เพิ่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
นั่นเอาจังว่า
อืม
ค่ะ
คันบ่เลขรถบ่าวเฒ่าก็เลขนำอยู่บ่าวเฒ่านี่ล่ะนำบ่าวเฒ่านี่ล่ะ
อืม อืม
อืม
ข้อยว่าบัดนี้เมื่อคืนมา
อืม
ก็มาฝันเห็นงูเหลือมตัวบักใหญ่อ้าปาก
อืม อืม
จ้องหน้าข่อยอ้าปากใส่ข่อยว่าซั่น
อืม
คือจังสิงาบข่อยนี่ล่ะ
โอ้ <laughs> เออ
บ่เคยฝันเห็นงูเหลือมจักเทื่อแหมเขาก็ฝัน
อืม
ว่าเป็นผู้บ่าวมามักบ่
อืม
โอ้ย
อืม
มาดาม
จักผู้บ่าวจั่งใดสิว่ามักอยู่
อืม อืม อืม
โอ้ยงู
บัตรตีตี
งูก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วข่อยว่า
เอาบ่ได้บ่ได้ตีแปลความฝันบ่แปลความฝัน
ฮะ อันน้ำทำนายฝันบ่น้ำทำนายฝันบ่
เออทำนายฝันเขาว่าจังได
น้ำนายฝันมันมีห้าเก้าหกหกห้าหก
อืม อืม
งูเหลือมงูกัดงูรัดน่ะ
อ่า อืม
อืม แต่ว่า
อืม
แต่ว่าอันงูนี่มันก็เป็นเจ็ดบ่แม่นบ่
อืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองไปจั่งซั้นแหล้ว
อืม อืม
แต่ว่าอันหกหกก็มักอยู่หกหก
อืม
แต่ว่าสิเอาเลขรถบ่าวเฒ่านำตัว
เอาพี่น้อง
ฝันเห็นอันรถบ่าวเฒ่าเนาะ
เดี๋ยวมาดามฝันนะครับผม
ห้าห้ากับห้าศูนย์นั่นแหล้ว
ครับ ของแม่หมูเพิ่นคือว่ามีเลขจาก เอฟ ซี ทางไหนท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ
เอฟ ซี จากสะพานใหม่ค่ะ
เอฟ ซี สะพานใหม่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะลงให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ ลงให้มื้อนี้นำเลย
อ่าผู้ใดมักนะครับเนาะ
ลมพัด
มาดามนะครับ เอามาดามฝันท่านผู้ชม งวดงวดที่แล้ว
ฝันกี่ เออ
หนึ่งหนึ่งเก้าสามเนาะหนึ่งเก้ากับเก้าสาม
หมด
โอ้ผันเป็นหกเป็นเป็นหกหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
เป็นหกหนึ่งบ่ได้ซ้ำ
เอาจะมานบองวดดิจะเข่าบอ นะครับ หนึ่งกุมภา
เพิ่นนำมาสั่นหนึ่งหกโอ้ยหนึ่งเก้า
หกเจ็ด นะครับ
โอ้ ย
<coughs> มาดามเด็ดตัวไหนตีเป็นตัวไหน
ไม่ก็ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วข่อย
เอา บ่ได้เอาที่เห็นทรงไอ้ทำนายฝันไปว่า
อืม เออ ทำนายฝันมันก็มีหกหกห้าเก้า กับห้าหก
อืม
ทำนายฝันน่ะ
กับฝันเห็นงู
ฝันเห็นงูรัดงูกัดแต่วันบ่ได้รัดบ่ได้กัดเด้
อืมฝันเห็นงูก็จะเป็นหาเก้า
เออ เออให้ห้าเก้า กับหกหก
ครับ
อืมห้าเก้ากับหกหก
อืม
แล้วก็ค่อยว่าน่ะงูมันเป็นเจ็ดแหม่
บ่อันใดอีกคู่หนึ่ง
อันห้าหก
ห้าหกบ่ครับผมอืมเอา
อ่า แล้วก็เลข
อันนี้ทำนายฝัน
เออน้ำไทยทำนายฝันอันนี้
แต่ว่ามาดามมัก
ว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองตัวงูเนาะ
อ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเอาอ่าเอานี่ท่านผู้ชม
อืม แล้วก็เลขรถเบ้าเถ่าตัว
อืม
ห้าศูนย์ห้าห้าตัว
อ่าเอาคือจะลายเถอะละบัดนี้ท่านผู้ชมอืม
คือหลายแท้ มันเกี่ยวเลขรถเบ้าเถ่าด้วย
อ่าเอา นะครับพี่น้อง
ยังไงจังมาต่ำรถเบาเถ่าอ้าวแม่หมูไปเบิ้งเบาเถ่าแม่
อืม
บ่บ่บ่สิเมื่อว่าซั่นแม่หมูก็ว่า
เมียอย่างเดียวเลยแม่นบ่
ครับ
เมื่ออย่างเดียวบ่บ่อยู่เป็นหมู่เบาเถ่าบ่ว่าซั่น
อืม อืม
รถวีวอมาแล้วว่าซั่นก็เลย <laughs> บ่บ่สิเมื่อว่าซั่นเด้
เอา อันนี้ทำนายฝันนะพี่น้องเด้อฝันเห็นงูห้าเก้าหกหก
อ่า อันนี้อันนี้ทำนายฝันอืม
แต่ว่ามาดามมักนี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อืม
อ่า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
นี่ล่ะกับอันนี้ล่ะกับห้าศูนย์นี่ล่ะ
กับห้าศูนย์เอาฝันเกี่ยวกับเบ้าเถ่าเพิ่นว่าเบ้าเถ่าไปรถชน
อืม อืม
นะครับท่านผู้ชม
เขามาส้นเจ้า
อ่า เอามาชน
ตำซี่ประตูเจ้าน่ะ
นะครับ แต่ว่านี่ลงมาดามเพิ่นว่าเบิ่งนี่ทำนายฝันทำนายฝันฝ
เออในทำนายฝันนี่สามัคู่นี่
นเห็นงู
อ่า
งูกัดงูรัด
อ่า
อ่าก็จะเป็น ห้าเก้าหกหกห้าหกแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มักดอกพี่น้องแต่ว่าลงให้ซื้อ
เออบ่ได้มักดอก
อ่าชุดที่เพิ่นมักคือเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองกับห้าศูนย์
อืม อืม
ทะเบียนรถเบาเท่าห้าห้าห้าศูนย์เพิ่นเลยตัดห้าศูนย์กับห้าห้า
เอากุหลาบออกก่อน
อืมจ้ะ
นะครับผม อันนี้เป็น
มาครับ
เอา นะครับแม่หมูเพิ่นว่าได้มาจาก เอฟ ซี สะพานใหม่นะครับเลขเลขเพิ่นเขาดีอยู่บ่
ค่ะ เข้าดีว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมนะครับเป็นชุดบนชุดล่างนะท่านผู้ชมเด้อ
อืม
ค่ะ
นะครับเด่นบนเจ็ดแปดสามอันนี้ของ เอฟ ซี สะพานใหม่ลงให้ไปเบิ้งน้ำนะครับ
ลงพร้อมกัน
เอาไว้เบิ้งก่อนก็ได้ นะครับ เพราะว่าเบาเท่ากะพึ่งได้น้ำแม่หมูมา
เพิ่นว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อค่ะ
อ่า
ค่ะ แต่ว่าก็กลับตัวไว้นำแน่ก็ดี
เจ็ดสามแปดสามเจ็ดหกเจ็ดศูนย์ของเพิ่นนี่ครับชุดบน ชุดล่างห้าศูนย์สี่เด่นล่างห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าเอ้าตรงกันเด่นศูนย์ห้าห้าศูนย์
ค่ะ
อืม
สี่ห้านี่ตัดรถนี่สี่ห้าบ่มา
ว่า
เอ้าตรงกัน
เอาหามันมาแม่เบาเฒ่า
ศูนย์ห้า มาดามตรงกันห้าห้าน้ำ
บ่
นะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าสี่ห้าห้าเจ็ดห้าห้าตรงกันห้าศูนย์กับห้าห้าท่านผู้ชม
หามันมาได้สี่หาพุ่นน่ะมันบ่ได้มาโดนแล้ว
อันนี้ เออนะครับ ลงให้น้ำนะครับท่านผู้ชมอันนี้ของมาดามเพิ่นเน้นแค่สี่คู่นี่นะพี่น้องเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองห้าศูนย์ห้าห้า
อ่า
ห้าเก้าหกหกห้าหกนี่เป็นทำนายฝัน
ในทำนายฝัน
ฝันเห็นงูงูงูกัดงูรัดแต่ว่างูบ่ได้กัดบ่ได้รัด
อืม
เป็นงูใหญ่
งูเหลือม
ฝันเห็นงูเหลือมใหญ่
ตัวบักใหญ่เหลืองเออเฮ้ยว่าซั่น
ครับ อืม แต่ว่าฝันเห็นบ่าวเฒ่านี่เขามาชน
นี่ว่ะ
รถมาชน
รถมาส้นรถเจ้า
บ่าวเฒ่านี่เลือดเต็มตัว
มัน เจ้าก็เลือดเต็มหน้าก็กับอุ้มมานั่งเถียงหน้าแล้วก็ก็มาเซดเลือดให้ว่าซั่นเด้
อืม อื มอืม
อุ้มเบ้าเฒ่ามานั่ง <laughs> อุ้มผู้โตบักใหญ่มา อุ้มมาเซดเลือดบอกแม่หมูไปอยู่เป็นหมู่เบ้าเฒ่าบ่บ่สิเมื่อว่าซั่นเด้
เออ เออ
เอาไปอยู่เป็นหมู่เบ้าเฒ่าแม่รถวีวอวีวอมาแล้วซั่นอยู่กลางทุ่งนาพุ่นว่าซั่นเด้
อืม เอานะครับพอดีแวะมาบ้านมาดามนะครับเพิ่นว่าฝัน
อ่า
ลองเบิ่งพี่น้องหางวดนี้ห้า
ลองเบิ่งตัว
ห้าได้โชคน้ำเพิ่น
เฮ้ย
นะครับเนาะ
งวดว่าหันก็นำแต่เก่าหนึ่งหนึ่งเก่า
แต่เพิ่นเพิ่นเน้นแค่สี่คู่นี่ได้อพี่น้องเด้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองห้าศูนย์ห้าห้า
อืม
ห้าเก้าหกหก ห้าหกนี่เป็นทำนายฝัน
อืมในทำนายฝันเบิ่งในทำนายฝัน
เป็นทำนายฝัน นะครับท่านผู้ชม เอาติดบนล่างไว้สี่คู่นี้นะครับเน้นแค่สี่คู่นี้
มาหาลักแต่ดอกไม้กันอยู่นี่ล่ะ
<laughs> ครับผมอ่าเน้นแค่สี่คู่นี้เพิ่นเน้นก็คือนี่ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองกับ
อืม
ห้าศูนย์นะครับห้าห้านี่ก็ตัวกันตัวร่องไว้
อืมเรียกรถเบาเท่า
อันนี้ของเอฟ ซี สะพานใหม่นะครับผมเพิ่นส่งไม้แม่หมูนะครับอ่าก็
อืม
ค่ะ
จะลงให้นำ
เปิดเติมวันแร
งวด
อ่า
กลองเบิ่งนะคะจะเป็นยังไง
แรก อ่า อืม
ค่ะ
ลองดูได้พี่น้องได้บนเป็นบนล่างเป็นล่างสังเกตชุดล่างนี่ส้นส้นหาศูนย์กับหาหา
อืม
นะครับศูนย์หา
ชนหลายเด้อค่ะศูนย์ห้าเนี่ย
ครับ
แล้วก็ห้าเจ็ดเนาะค่ะ
อืม
อืม
ก็ชนหลาย
เอา
อืม
ค่ะท่านผู้ชม
นะครับกาลงของเพิ่นลงให้น้ำพี่น้องนะครับแต่ว่ามันนี่ก็นี่ครับเน้นของมาดามครับผู้ใดมักนะครับหรือผู้ใดมักชุดบนของเพิ่นเป็นบนเป็นล่างเจ็ดสามแปดสามเจ็ดหกเจ็ดศูนย์นะครับศูนย์ห้าสี่ห้าห้าเจ็ดห้าห้าบนล่างอย่างละสี่คู่นะครับเอาขอบคุณมาดามพี่น้อง
จ้าสวัสดีค่ะ
นะครับผมพอกันคลิปหน้านะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่อยๆเฮงๆสวัสดีครับ
จ้า